ตาสัญญาณ
ครับตอนนี้เวลา
โอเฮด
ห้าโมงสี่สิบครับ
โอ้ไม่ตัวหายคือดังดีครับ
ตอนนี้
สมกับเสียงสามล้านนี้
ทุกระบบ เสร็จสับเรียบร้อย ตอนนี้กำลัง check sound ครับอ่าอาจารย์สายันกำลัง check sound
แต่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 
ไฟโมเฟกงามแต่นี่ แล่นเทละตาก็ได้นี่ไหม
ขอบคุณสมโอทีสองขวด พี่พี่พี่เอามาให้หันแม่พี่ สวัสดีครับ เอฟ ซี เสี่ยนนท์ วันนี้ กับเป็นการล่องกอง
ลองกองหลังสัตว์
ต้องเดินไหมวะอาจารย์
ครับตอนนี้บรรยากาศสดๆครับ
ต้อง
ห้าโมงสี่สิบกับอาจารย์ยันกำลัง check sound ครับ
เศร้าหรอ แฉ
โอเค โอ้ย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  นี่อะไร
เสียบแสเสียบไม้มันเสียบบ่ครับ
อ้าวว่าเสียเสียบ้างไง
เสียบแล้วเสียบแล้ว
ทำคือเรา
เอาไม่เอาแสดงว่าเป็นเอาไม้
รถเกียร์ต้องเลย เอาไม่เอาเป่าบอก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  บอกเอาไม่เอาเป่า ไม่หน้าเป่าเนี่ย
พอดีครับมวนแล้วครับสโลโซสโลโซอย่างดีเลยครับ
ต้องใส่สิครับสิสิเป่าอยู่ สิได้เสียหลายกับวัดีเลยเพราะว่าเขาบ่ได้เป็นผู้เฮ็ดซื่อๆแล้วเฮ็ด แล้วพอดีไม่มาบอกกัน
ครับ
เห็นบักนึงดอกเขาเอาไม่ครับ เนี่ยสองตัวบอกได้ดอก
เอาละเอาละ
ไม่ตัวเดียวก็เสียงออกช่วยได้ครับผม
ครับ
มันขึ้นอยู่กับเรามิกครับผม
ครับ พวกล่ะโอ้ย อาจารย์ยันกลางปีกเตเวนเลยครับเพื่อนครับม้วนขนาด
ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียงฟังเสียง
ป้าดเปิดแผ่นบ่อาจารย์
เวลาเปิดดังดี เวลานี้คือดังดี
ครับ
เวลาฟิกก็ดังดีแท้
เอ้าจากว่าเพลงตอนนะครับ
มันยังเล่นแท้ก็เป็นยัง
มือมีประจำวงสาวหน่อยครับผม
สุดยอดครับอาจารย์
มันมาจูผมแล้วครับเล่นตัวมัน
บู
โอเคแล้ว
เป็นเป็นยังครับนี่
ยัง
เป็นมือสาวหน่อยเลยฝีขึ้นกี่แห่เลย
ฟ้าแจ้งแล้วฟ้าแจ้งแล้ว
ครับ
ฝีขึ้นกี่แห่เลยครับเป็นมือมิกสาวหน่อยครับผม ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าให้
พวนล่ะ บู๊ย
ครับผม
คักหลายครับ
ไอ้สิบบอกผมนี่ต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาได้ครับเด้อร้อยเจ็ดสิบบาทผมได้
เออ
ผมมายังเข้ามาถ่ายรูปเลยเสียเงินร้อยเจ็ดสิบบาทยังมาถ่ายรูปเลยนี่ครับ
อืมแสดง
เขาซื้อบัตรกับ
พี่น้องมาทีละสามสี่พันนี่แสดงว่าซื้อบัตรมาถ่ายรูป
ซื้อบัตรมาถ่ายรูปผมมาเลย มันจะบาดาเลยครับผม วันนี้เห็นมันหลายพันเดี๋ยวมาอยู่มาถ่ายรูปก็สิรูปผมผม
ฟ้าเปิดแล้วพี่น้องครับ
เบิ่งโอเฮ็ดเบิ่ง
ได้สดครับ
บอกครับเฮ็ดคลิปครับ
เบสกีตาร์โอแกน
เอาเสียงรถโรงพยาบาลศรีธัญญามาแล้วครับ
บอสผมจะไปก็เรื่องมาโรงพยาบาลศรีธัญญามา
โอ้ย มันจะมีเสียงแล้ว คุณหมอครับผมขอโอกาสอีกมือนึง
ผมไม่ได้บ้าที่
ป๊อกถ้าเสร็จไลฟ์สดได้ป๊อกที่เพจ
ต่อไปถึงก่อนออกแล้วก็ ท่าที่หนึ่ง ใส่หัวควาย
ถ้าครับเดี๋ยวเขาเฮ็ดเป็น
จาก
ปุ๊กปุ๊กมานี่เลยครับ
พวกครับ
เอาเอาแป๊กลงเอาแป๊กเอาแป๊กลง บ่ หายหลายพูด ต้องสาวล้มมันก็เนาะอาจารย์เนาะ ลงอย่างน้อยก็เลย
เอามันมาน้ำเผาหัว
มันมาน้ำเขาของแท้ท่านพวกนี้
ท่านนี้ว่ายังอยู่
อาจารย์เอามา อาจารย์มอนิเตอร์ขึ้นอีกแน่ที่คำท้าบ่ายหน่อยหนึงเป็นไงครับพอโอเคแล้ว อาจารย์ยันมาพื้นอาจารย์ดนตรีดิครับ
จะไปบอกได้เลยครับนักดนตรีก็จะใจเอา บางคนก็จักใจปั๊บเฮ็ดละพ่อล่ะ
เครื่องเป่าเมื่อคืนโอ้สุดยอดเลย เป่ามาแต่ละบาทขนลุกหยาบๆเลย
เป็นยังครับ
พอเราแบบว่าตื่นเสียอ้อนตั้งแต่
ตื่นเสียงบ่ครับหรือว่าไงครับ
บอกกับปวดขี้ไม่ดีตอนก็ปอก
เอาเป่าแทรกสองเลยแล้ว ก็เป่ากระดาษ
ไปฟังใกล้ๆกันครับเบ้ย
แทรกตัวนี้โอเคนะครับไม่แทรกอีกตัวหนึ่ง
มีน้ำเป็นหย่อมๆหาไม่ขวดมาเนี่ยพอดีขวดให้ดอกบัดนี้
เพราะว่าเมื่อวานเมื่อคืนลงตัวแหละเสียงจำเป็น
บ่แฉะหรอกครับเพราะว่ามันเป็นลาดยาง
ขวดแล้วก็แล้วเลยดังมากเลย ไปแนะนำคนนี้ ตักตักเอาไปขวด
ผมชอบขึ้นเป่าแบบนั้นหนาๆนะครับ แต่ว่าเป่าผมมาแล้วเปิดมาโอ้ย คนหนุ่มยำยำ
มื้อนี้บอสโจอีเตรียมสถานที่ให้พี่น้องมาหลายๆครับมื้อนี้
บอกไว้แล้วเขาเจ้า ที่บ้านเขาเจ้าบ่จะได้
นี่นั่นนะ
เขาเจ้าว่าเฮ็ดเองเลย ไม่ได้เหลือบางคนแรกเลย นี่คือขวดแฟนๆ ระบายออกเดี๋ยวก็แห้ง เขาเจ้าก็จะได้นั่งนี่มัน
ครับ
นี่
เพิ่นที่นั่งบ่ล่ะเพิ่นที่เพิ่นที่มัน
อาจจะได้
ยาวอย่างเดียวบ่
อ๋อ
ผมก็จะเป็นดีดีหรอกครับโอ้
คีย์บอร์ด
มาใส่บอสโจกวดน้ำไหม
กีตาร์ลงเลยครับ
บอกว่าอย่าขอหมอลำเขาเรียกแห้งแห้งไปได้เลยมัน
โอ้ บอสโจเฮ็ดเองเลยนี่ครับการเป็นหัวหน้า เฮ็ดเองวัตถุอย่าง แม้กระทั่งอมเงินลูกน้อง <laughs> ต่อหยอกนะครับบอสโจครับ
คนหวยว่าไม่ใช่หรอกคนหวย
นี่คือคนดีของสังคมครับเบิ่งไว้นี่ครับเขาแต่ก่อนเขาเคยลำบากมาก่อน ตอนนี้ เขาก็ลำบากเหมือนเดิม ทำเพื่อให้เป็นแบบที่ดี มีค่าของคำสอน พระพุทธเจ้าท่านนั้นสั่งสอนไว้ไม่ว่าเอ้าไม่เกี่ยวอย่างวะพระพุทธเจ้า พระบิดาได้สั่งสอนไว้ว่า
เฮ็ดปดีบ่มาเมืองก็จะที่ว่าได้ล่ะแฟนครับก็ได้
อัตหิอัตโนนาโถ กีตาร์
คันมีเวลาบอบอโจจะใส่ใจรายละเอียดทุกรายละเอียดแบบนี้แหละครับ
ไม่เสร็จก็ไม่ไม่โอเวอร์เฮดใช่หรอบอก
อันนี้บ่ได้เฮ็ด
ไปแล้วสองอัน
เพื่อสร้างภาพอย่างนี้ครับ
เออเศร้าคำหรอ
เป็นแบบนี้อีหลีครับ
ชื่อ ชื่อ ชื่อ
กดข้าวเดียวก็แห้งครับ
เนี่ยเห็นแล้วก็เห็นแล้วมันก็แห้งกันเลย มันเฉาเว้ย แฟนคลับพูดมามันก็สิบ่ได้นั่งตาก ฝน บังนั่งตัว
ต้มบานี่เอามักแบบแบบได้ครับ
เอาถ่ายคลิปฝากพี่น้อง ครับ
ท้ายคลิปนี้ครับนุ่มโจขอฝากงาน วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองมิถุนายนนี้ครับอีกบ่กี่มือนี่พบกับนะครับลำเพลินออนไลน์ศิลปินรับเชิญครับน้องนุชวิลาวัน พร้อมกับตรีชนรงค์แกมมิโกครับพี่น้องครับมาเลยครับมาเลย รีบซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาเลยครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับรับชมสามมือเลยครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงเราปรับสคริปต์ใหม่ไปเรื่อยๆบัตรในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทรับชมสามมือครับพี่น้องครับซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่เดิมครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจฝากแฟนๆของสาวน้อยเพชรแพงครับมีเพื่อนตามเพื่อนมีพี่ตามพี่มีน้องตามน้องได้เลยนะครับทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนี่ครับบอกส่งข้อความนี่บัญชีใดแบบใดกันนะครับหรืออยู่นี่นะครับตั้งออโต้อัตโนมัติครับ นี่วันที่สิบนะครับแต่ว่างานห้องก็สิเริ่มนี่ครับนี่งานห้องมีแปดทุกมือครับวันที่เก้าอยู่หมอชิดครับแต่ว่าเราจะเริ่มถ่ายทอดสดวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองมิถุนายนนี้ครับนั่นก็คือศิลปินรับเชิญครับนี่ น้องตรี ชนรงค์แกรมมี่โกครับพร้อมกับนุชวิลาวันอาสยาม ฉะนั้นฝากแฟนๆสาวน้อยแพงครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับร้อยห้าสิบแปดครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ